ของที่มาอยู่ในบ้านนี่แล้วไม่ธรรมดาแน่นอน
ที่เมืองไทยไม่เห็นนะ
ชิ้นเดียวในโลก
โหมหาโหด
เล่นกันถึงยาง New Old Stock ตั้งแต่ยุคนู้นน่ะกี่ปีแล้วอ่ะไปลบดูกันแล้วกัน ยังไม่เคยโดนจระบียัดเข้าไปตรงกะโหลก
ไม่ถึง20คู่อะทั่วโลกถ้าเมืองไทยก็หลักหนึ่ง
แพงกว่ายางรถยนต์อ่ะเอางี้แล้วกัน
ถ้าเป็นของ BMX หายาก
พี่มีอยู่กี่คู่
พูดแล้วสะดุ้ง
เย็ดเค
เห็นแล้วก็อดใจไม่ไหวก็ต้องซื้อ
ใช่ไหม ใช่ไหมพี่กระซิบได้ไหมพี่
หกหลักที่ไม่ใช่เลขหนึ่งถูกใจไม่แพง
สวัสดีครับ Moment Racing นะฮะ ที่เห็นด้านหลังนี่คือ Bearbrick เราไม่ได้เปลี่ยนสายไปไหนนะ จริงๆเราก็จะพามาดูเกี่ยวกับสิ่งที่ผมชอบแหละส่วนใหญ่เอา passion ตัวเองก่อน วันนี้จะมาดูเกี่ยวกับ Old School BMX ซึ่งต้องบอกว่าที่เนี่ยที่ผมมาเนี่ยเคยมาเมื่อตอนน่าจะ 10 ปีได้แล้วนะ ตอนนั้นมากับ โซโฟสตรีทมาแจมเขามั่วๆไป ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ได้มาบ้านนี้อีกเลย ซึ่งพี่เขาก็ยังเล่นอยู่ยังสะสมเป็น Old School BMX อยู่แต่ว่าแปลกตาไปเยอะมาก ไม่รู้เยอะขึ้นหรือว่ายังไงขึ้นก็เลยมาอัปเดตหน่อยเนื่องจากเดี๋ยวอาทิตย์นี้เราจะมีงาน meeting ของ Old School ก็เลยถือโอกาสพาเพื่อนๆมาดูด้วยว่าของที่พี่เขามีอยู่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับบางอย่างนี่มีชิ้นเดียวในโลกเดี๋ยวไปดูกันปะ สวัสดีครับพี่แอม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตรบกวน
ยินดีครับ
วันหนึ่งนะพี่ผมมาบ้านนี้ตอนนั้นนานแล้วใช่ไหมพี่
เกือบ10 ปีมั้ง
ผมเรียกว่าเป็น collector แล้วกันสะสมแล้วกันนะพี่แบบดูเป็นทางการหน่อยมันแปลกตาไปเยอะมากเลยพี่จากที่มาตอนนั้นผมก็เห็นแต่ในรูปที่พี่ลงถ่ายลงเฟซลงอะไรยังเก็บอยู่ใช่ไหมพี่นับตั้งแต่วันนั้นยังเก็บเล่นอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอด
โอเค ครับโอเคครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอด
ไม่เลิก
ไม่ได้เลิกครับ
หนักขึ้นด้วยผมว่าใช่ไหม
เห็นแล้วก็อดใจไม่ไหวก็ต้องซื้อ
ใช่ไหมพี่เพราะว่าตอนนั้นมาก็คือในรูปแบบบ้านอยู่แต่เหมือนตรงเนี้ยพี่ตั้งใจทำให้มันเป็นโซนแบบแขวนของโชว์เลยอันนี้มันยังไม่เสร็จหรือมันยังไงพี่เรามาแบบเร่งด่วนมากเลยนะวันนี้
ใช่ ใช่ เร่งด่วนมากไม่ได้จัด
ไม่ได้จัดอันนี้อาจจะขอโทษนะถ้ามันภาพมันดูแบบไม่ได้จัดอะไรเพราะมันเรียวๆมากแล้วด้วยเวลาพี่เขาไม่ค่อยมีให้เราแล้วเขาเป็นนักธุรกิจด้วยนะครับตอนนั้นมันจะมีแบบเล่นหลายๆแบรนด์มีคูวามีไดมอนด์แบ็กมีรถเมกันมีรถญี่ปุ่นแต่ว่าตอนนี้เหมือนพี่จะโฟกัสเฉพาะ
SE
SE Racing ใช่ไหมพี่
ใช่
ทำไมมันถึงแบบสุดท้ายมาจบของ SE
ก็ชอบนะแล้วก็ด้วยความหลากหลายเราก็อยากจะเก็บยี่ห้อเดียวเอาให้มันครบเลยอย่างเงี้ยก็ชอบเฟรมรุ่นนี้อยู่แล้วก็เลยอยากจะเก็บให้ครบพอมันมีโอกาสที่เขาขายมาก็ซื้อเรื่อยๆจนครบ
ถ้านับตอนที่เริ่มแบบตั้งธงว่าเป็น SE เนี่ยประมาณกี่ปีแล้วพี่ที่เริ่มเก็บ
6-7 ปีได้ครับ
6-7 ปีพอหลังจากนั้นก็คือไม่เก็บอย่างอื่นเลย
ก็มีบ้าง
มีบ้างแต่ว่าเมนหลักนี่คือจะเป็น SE Racing
คอร์ส
Quad อย่างเดียว
ใช่
แล้วก็ต้องเป็นสีเดิมด้วย
ถูกต้องครับ
และ PK อ่ะ PK ไม่
PK ก็มีบ้างครับ
หลุดมาหน่อย
มีสัก 2-3 เฟรมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันเนี้ยผมจำได้ตอนมาวันนั้นคันนี้ก็ยังอยู่คันนี้มีแล้ว
อยู่แต่เปลี่ยนอะไร
อันนี้นะครับคือ Quad Angle นี่คือรุ่นนี้นะแล้วก็แบรนด์ของมันจะอยู่นี่ยี่ห้อนี้ SE Racing คือยี่ห้อนี้แล้วก็เป็นรุ่นนี้นะครับอันนี้คืออันแรกปะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็สีเดิมตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแล้วตอนที่เริ่มตั้งธงอ่ะพี่อันไหนมันมาก่อน
สีเดิมครับ ก็ตั้งธงก็กะว่าจะเก็บสีน้ำเงินให้ครบทุกรุ่นของ SE
ตอนนี้ครบยัง
ครบแล้ว
สีน้ำเงินของ SE
79
อันนี้ปี 79
เรียกง่ายๆลูปเทล
อันนี้8อะไรพี่
83แล้วก็ PK
ด้านในนู้น
PK สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
Ripper
Ripper
แล้วก็ OM
อันนี้26หรือ24พี่
26
26ใช่ไหม
แล้วก็มีตรงนู้น
Flow Fire อ่านถูกป่ะพี่
ถูกต้องครับ
<laughs> สำเนียงไม่ค่อยถูกด้วยดิทำไมถึงเลือกเป็นน้ำเงินอ่ะพี่มันเป็นสีของ SE เหรอ
มันก็สวยอะครับเราก็ชอบเราก็เลยตั้งหลักว่าจะเก็บ
มันสวย ตั้งหลักเลยนะพี่
ตั้งหลักว่าจะเก็บให้ครบอะไรอย่างเงี้ย
ถ้านับเฉพาะ Old School ครบแล้วก็คือครบทุกรุ่นจริงๆนะทั้งล้อ20ล้อใหญ่หมดเลยสีน้ำเงินมีเคยมีแบบหลุดมาซ้ำบ้างไหมพี่แบบเฟรมตัวเดียวกันสีน้ำเงินอย่างเงี้ย
มีก็มีคอร์ส83มีประมาณ4เฟรมแต่ตอนนี้เหลือ3เฟรม
เฉพาะสีน้ำเงินอันนี้แต่ละอันที่ได้มาคือจากข้างนอกหมดเลย
ถูกต้องครับ
ไม่มีในบ้านเราเลยใช่ไหมพี่
ไม่มีครับ
ส่วนใหญ่จากไหนพี่
จาก collector
ด้วยกัน
ใช่ครับ
เขาขายแล้วพี่ไปขอซื้อหรือว่าเขาไม่ได้ขาย
ก็ไปจีบจีบเขาอะครับ
เรียกง่ายว่าทุกรูปแบบมีแบบอันเขาโพสต์ขายไหมพี่หรือว่าพี่ทักจีบแบบเดียวเลยมี
มีบางทีก็มีโพสต์
ก็คือพวกที่เขาเล่นอย่างนี้อย่างออสเตรเลียอเมริกา Canada อะไรก็ว่าไปเขาก็จะมีพวกสายเก็บแบบนี้อยู่ใช่ไหมพี่แล้วพี่ก็ยิงตรงเข้าไปหาเขาเลยเฮ้ย
ใช่ครับ
you ขอซื้อหน่อยอะไรอย่างนี้ขายไหมบางอันมีอันไหนแบบขายยากๆไหมพี่ที่แบบตามจีบ
ก็มีนะ
เอาเฉพาะโซนเฟรมน้ำเงินกันนะพี่ยังไม่รวมอันอื่นนะ
มันก็มีนะเหมือนจะยากนะบทจะมามันก็มาก็ต้อง
มาเลยสีน้ำเงินนะพี่อันไหนที่แบบราคาสูงสุดพี่ <laughs> บอกมาเฉยๆไม่ต้องบอก
น่าจะเป็น
ไม่
OM
OM อันนี้เพราะว่ามัน
น้อยแล้วก็เป็นที่สกอตใช้ปั่นแข่ง
น้อย อันนี้มันล้อเท่าไหร่นะพี่
ล้อ6
26ใช่ไหมพี่แต่ว่าพวกอะไรก็ใส่กับพวกอย่างอื่นได้หมดแค่ล้อเฉยๆ
ได้ ใช่จะต่างกันแค่ล้อกับยางแล้วก็แฮนด์นิดนึงทรงมันจะไม่เหมือนกัน
อันนี้คือตอนเขาขายยุคนั้นก็เป็นแท็กอย่างนี้เลยเหรอพี่
ใช่ครับ
นี่คือ NOS นะฮะ New Old Stock คือเป็นใหม่ตั้งแต่ยุคนู้นน่ะกี่ปีอะเกือบ40อะยังเป็นแบบป้ายห้อยอยู่เลยไม่เอาอะไรเพิ่มแล้วเพราะว่าหมดของมันแล้วในรุ่นของโอซาคู
ไม่ครับ อ๋อถ้ามีอาจก็อาจจะซื้อ
ถ้าเกิดอันไหนซ้ำแล้วจะซื้ออีกอ่ะพี่
อยู่ที่ณวันนั้น
อยู่ที่ของมาณวันนั้นด้วย
ณวันนั้นณตอนที่เจออะ
ไม่ได้เกี่ยงว่าจะต้องเป็นล้อใหญ่ล้อเล็กจะเป็น OM หรือไอ้นี่
ใช่
Flyer ไม่ได้สนถ้าอยู่ๆมีของเข้าตลาดซื้อขายมาก็
ไม่เกี่ยง ใช่ เก่งอย่างเดียวเก่งเงินมีเงินไหม
พอพี่แอมเริ่มตั้งธงว่าจะเก็บทุกอย่างเป็น original หมดไม่ใช่แค่เฟรมแต่รวมถึงอะไหล่ด้วยใช่ไหมพี่คือทุกอย่างที่เห็นเนี่ยคือของยุคนั้นหมด
ใช่ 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 ใช่
สีเดิมหมดไม่มีการทำสีใหม่ไม่มีการอะไรรวมถึงขั้นยางด้วยนะฮะยางนอกที่เราเห็นเนี่ยไม่มี repro
ไม่มีครับ
อันนี้คือยางที่เก็บมาจากยุคนั้นหมดเลย
ถูกต้องครับ
และในบ้านรวมถึงที่ประกอบก็คือยางยุคนั้นหมด
ใช่
ไม่มี repro ไม่มียางใหม่สักเส้น
ไม่มี อะไร ไม่มี
ไม่มีเลยของแท้ครับมันจะมีคอม2กับคอม3ใช่ไหมพี่ถ้าแยกแบบใหญ่ๆที่เป็นยางยุคนั้นอันไหนที่น่าจะไม่ค่อยมีสุดพี่พวกยางสีป่ะหรือว่ายางดำ
ใช่ครับ ยางดำจะหายากเพราะแพงกว่าเพราะมันก็จะใส่
แพงกว่าสีเหรอพี่ตอนแรกผมคิดว่าสีน่าจะไอ้นี่กว่าอันนี้คือคอม2 7ปลายๆนะครับที่7หมายถึงนี่คือ79อะไรอย่างนี้นะปีนะแล้วปีนี้พี่ไหร่2024กี่ปีแล้วอ่ะไปลบดูกันแล้วกัน
อันนี้คือดอก ปกติ
ดอกเล็กอันนี้
ปกติจะเห็นแบบนี้
อ่ะฮะ
แต่อันนี้
อันนี้ก็จะมีรีโปมีอะไรอยู่ของเจ้าของจีนเลยก็ว่าไปอันนี้เป็นคอม2เหมือนกันแต่ดอกใหญ่เอาไว้แบบเปลี่ยนว่าสนามเป็นประเภทยังไงจะดินแบบไหนจะ
ใช่ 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 ใช่
ลุยฝุ่นแบบไหนยางในด้วยป่ะพี่
ไม่
ยางในไม่ใช่ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร
ยางในก็มีบ้างแต่หายากนะยางในตรงยุค
ยางในกับยางนอกไหนหายากกว่า
ยางใน
มันต้องเป็นแบบไอ้จุ๊บนั้นสมัยก่อนได้ป่ะที่
ไม่นะจุ๊บแบบนี้ก็มีนะ
จุ๊บแบบนี้ก็มีเหรออ๋อ
เคยเห็นว่ามีนะ
คู่หนึ่ง ดูดิทุกครั้งเนี่ย5 หลักแพงกว่ายางรถยนต์อ่ะเอางี้แล้วกันถ้ายางจะเก็บประมาณแบบไหนพี่
ก็เก็บหมดนะ
ที่พี่ตั้งใจไว้
ก็เจอสภาพดีก็เก็บหมดนะราคาได้อะไรเงี้ยแล้วก็เก็บหมด
ไม่เกี่ยงว่าจะคอม2คอม3เก็บหมดขอให้เป็นยาง OG
ใช่สภาพดีอะไรเงี้ย
สภาพดี
นี่ก็เป็นลายท้องงูอะ
มันก็จะมีอะไรอ่ะท้องงูปังโกที่บ้านเรามาเรียกกันตรงดอกยางมันจะเป็นแบบลักษณะอย่างนั้นมีฟรีสไตล์ไหมพี่แอม
ใช่ มีครับ
ส่วนใหญ่จะเห็นแต่ racing ที่เป็นยางนั่นน่ะไอ้ที่เขาวางกองกองนั่นคือยางยุคเก่าเลยนะ
นี่คอมสี่นี่คอมสี่ลายมันจะมี
มี 4อันนี้3มาต่างกันยังไงพี่
ลายนี้
อ๋อตรงเนื้อยางมีเส้น3กับ4มันประกอบใส่ได้ไหมปั่นได้ไหม
ใช่ ได้
ไม่กรอบใช่ไหมพี่ด้วยกาลเวลาถ้าหนักๆก็อาจจะมีบ้างแหละหมายถึงแบบว่า
พังไงเติมลมอ่อนๆได้
ถ้าเกิดแบบ ถ้าเอาไปปั่นกันจริงจังอะอย่างนั้นก็ไม่เหมาะแหละมันกลายเป็นของสะสมไปแล้วถ้าเกิดจะปั่นจริงๆอะไปซื้อพวกยางใหม่ดีกว่าน่าจะตอบโจทย์มากกว่าเลยพี่นะอันนี้มันกลายเป็นของสะสมไปแล้วเล่นกันถึงยางเนี่ยที่เห็นอยู่ตรงกองๆนั้นไม่ใช่แบบวรจักรอะไรอย่างนั้นนะอันนั้นคือมีราคาหมดเลยนะ
ไม่ควรไม่ควร ใช่ ใช่ ถ้าแพงสุดก็น่าเป็นคมสองสีดำที่คนเขาหากันนะเพราะมันใส่รถอะไรก็สวย
อือฮึ และราคาเหมือนบอกไหมพี่สียางเหมือนสีบอกไหม
ประมาณ
ดำก็จะแพงสุดดำน้ำเงินก็จะอยู่ในโหมดแพงแดงเหลืองก็ลดลงมาเหมือนอีดีน่าเหมือนพวกนั้นใช่ไหมก็ยังซื้ออยู่ถ้ามีของพวกนี้
ใช่ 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 ใช่อันนี้แคมแพ็กจากแคมแพ็ก BMX
ใครมาก็ต้องพูดถึงชุดนี้ยังมีครบเซตเหมือนเดิมไหม
ครบครับดุม
ขาดุม
บันได
แล้วก็โทนสีมันจะไม่น้ำเงินเหมือนพวกโอลาคูใช่ป่ะพี่มันจะออกเขียวๆหายากมาก
ใช่ ถ้าเป็นของ BMX หายากแล้วก็แกนมันก็จะ BMX เลย
เพราะส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะทำพวกรถหมอบอะไรพวกนี้ถ้าเป็นอย่าง
ใช่
สีของ BMX อ่ะมันจะเป็นน้ำเงินเฉดนี้อันนี้มันจะออกเขียวๆมิ้นๆกว่าหน่อยไม่ค่อยเจอใช่ไหมพี่พวกชุดแคมแป๊กอย่างเงี้ย
น้อย
น้อยเนาะ
มันจะมากับชินารี BMX
พวกอะไหล่หรือต่างๆจะเป็นอเมริกากับญี่ปุ่นส่วนใหญ่อันนี้โดดมาเป็นอิตาลีถูกไหมพี่อันนี้เป็นใบพลาสติกนะฮะปกติจะเป็นใบจานแบบนี้นี่ที่เรา
ใช่
เห็นกันเป็นใบอย่างนี้จะซูจิโน่จะทาคากิอะไรก็แล้วแต่แต่อันนี้เป็นพลาสติกหูแต่แข็งมากเลยอ่ะ อันไหนแพงกว่า
พอๆกันนะ
พอๆกันใช่ไหมไอแอดดิกจะไม่ค่อยเจอเนาะ
ความนิยมมันจะนิยมถ้า
ความนิยมจะแบบนี้มากกว่า
ใช่
เขาไล่เบาเหรออ่ะพูดแบบภาษาบ้านเรา
ไม่ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นมั้งอารมณ์แบบอยากเบาอ่ะ
ไล่เบาก็ไล่เบายันใบจานอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดว่าพลาสติกน่าจะเบากว่าพวกนี้หรือเปล่าก็ไล่แม่งยันใบจานอะไรพวกนั้นเดี๋ยวไปดู
น่าจะ
โหมดที่พี่เขาเก็บกันจริงจังกันดีกว่าที่เรียกว่า quadangle ที่เราเกริ่นกันมาเมื่อกี้ เมื่อกี้แค่เกริ่นไปว่าพี่เขาเก็บ quad แล้วก็เป็นสีเดิมแต่ว่าทีเด็ดผมให้อันนี้เลยพี่ก็ต้องให้อันนี้เหมือนกันใช่ไหมทีเด็ดของไม่ใช่แค่ประเทศนี้บ้านนี้นะของโลกนี้เลยนะขอบอกนะไอชุดเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยครับตัวนี้มันเป็นมายังไงคือรายละเอียดยังไง
ใช่ อันนี้มันก็ 79นะสีเดิมอันนี้น่าจะเป็นไฮเทน
แสดงว่าเป็นเหล็กยุคเก่า
ถูกต้องอ่ะ
มีน้ำหนักตอนที่ยังไม่มีโคโมแล้วมาแลยังไงพี่กับเฟรมตัวนี้
ใช่ รวมๆกันนะมันก็หายากนะสีเดิมอะไรเงี้ยซึ่งแบบเวลาผ่านไปแล้วสภาพยังอยู่แบบเนี้ยแล้วก็ตะเกียบเป็น
อือฮึ
Skyway ทับ fork ถ้า prototype มันจะเป็นตัวท่อลอดท่อมันจะไปใต้ท้องซึ่งเมืองไทยก็มี
จะมาตรงนี้ใช่ไหมท่อมันจะลงมาตรงใต้กระโหลกนี้ใช่ไหมพี่เมืองไทยมี
ใช่ ใช่ มีครับ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่อีสานครับ
กาฬสินธุ์นะ
ถูกต้องนะ
เคยไปมาสมัยตอนนู้นนะฮะแล้วตัวนี้ได้มายังไงพี่
ไปจีบเขามา
จากนักสะสม
ถูกต้องครับ
ด้วยกันมันมีกี่เฟรมนับเฉพาะตัวเนี้ย
มีเยอะนะแต่สีเดิมสภาพอย่างนี้ก็น่าจะหายากส่วนมากจะเป็นสีทำหมดแล้วแล้วก็ถ้าสีเดิมก็จะไม่สวยแบบนี้สภาพแบบไม่ได้ครบ
เยอะอยู่ คือแห้งมาตามกาลเวลานะยุคนั้น
แล้วก็แบบสีไม่ได้เต็มร้อยแบบนี้อันนี้สีก็ถือว่าแบบสภาพดี
จีบเขานานไหมพี่กว่าเขาจะขายให้
ก็แล้วแต่จังหวะนะบางที
จังหวะบทเขาจะปล่อยก็ปล่อย
ใช่
อันนี้จากประเทศอะไรพี่อเมริกา
อเมริกา
ทำไมถึงมาใส่อันนี้พี่เพราะว่า
อันนี้มันก็เป็นตะเกียบแบบเหมือนตะเกียบแต่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะก็แบบไม่ต้องตรงรุ่นสลับขั้วกัน
ใช่ ใช่
จาก SE มาใส่สกายเวย์
ใช่ตะเกียบสกายเวย์ก็เมื่อก่อนมันก็ทำใส่ไอ้พวก SE อยู่แล้วก่อนที่เขาจะมาทำเฟรมเองนะเขาก็ทำตะเกียบทำล้อทำอะไร
อ่าฮะ เป็นตะเกียบแต่งเป็นของแต่ง
ใช่เพราะว่าสมัยก่อนก็ไม่เขาก็ไม่มีตะเกียบมานะเขาก็จะใช้ตะเกียบของยี่ห้ออื่น
ใครจะ อ๋อ ก็แล้วแต่ใครจะเลือกใส่อะไร
ใช่อะไรมันจะปีใกล้ๆกันหมด
อ่าฮะกระซิบได้ไหมพี่
อย่ากระซิบเลย
อย่าเลย
เรื่องนี้พูดแล้วสะดุ้ง ถูกใจไม่แพง
ในโหมด quad เนี่ยแรงสุดในบ้านนี่แหละเฟรมเนี่ยถูกไหมแต่ว่ามีอันนึงครับคุณผู้ชม
ถูกต้อง มันจะคู่กับคอร์ส prototype นะ
อ่าฮะเรียกว่าขาจานแล้วกันทำไมมันถึงพิเศษครับพี่ Shimano DX อันนี้
มันเป็น prototype เป็นต้นแบบของขาชิมาโน่
เป็นตัวต้นแบบของมันซึ่งใบจานจะเล็กขนาดนี้ซึ่งถ้าเป็นขาทั่วไปที่เขามีขายแล้ว
ใช่ มันจะเป็น spider กับใบแยกกัน
ได้มายังไงอ่ะพี่อันนี้
บทจะมามันก็มา
เหมือนมันมีแค่ชิ้นเดียวปะ
ใช่
ที่เคยเห็นตามแบบสังคมคนที่เขาเล่นกันเก็บสายนี้จะเจออยู่แต่ในรูปรูปนั้นมันคือรูป
ใช่ สตู
ถ่ายรูปเขาคู่กับขานี้
ใช่ที่เขาปั้นกับขาเนี้ย
แต่ว่าเป็นเฟรม quad มันคืออันนั้นเลยใช่ไหมพี่
ลองไปดูรูป
ที่อยู่ในรูป
ใช่น่าจะเป็นชุดนั้นนะคิดว่า
คิดว่านะถ้าข้อมูลผิดอย่าเพิ่งไปนะคิดว่า เพราะว่าที่ในโหมดคนที่เขาเล่นกันก็ไม่เคยเห็นชิ้นอื่น
ยังไม่เคยเห็น ชิ้นอื่น
ไม่ว่าจะถ่ายรูปโชว์หรือมีการซื้อขายอะไรอย่างนี้
ใช่
มาอยู่ที่บ้านเรา
ใช่
ชิ้นเดียวในโลกจากไหนพี่อันนี้
อเมริกาเหมือนกัน
อเมริกาเหมือนกันเขาให้เหตุผลไหมทำไมเขาถึงให้มา
เขาก็เห็นเราสะสมมันเขาก็อยากให้คนที่เก็บสะสมอะไรอย่างเงี้ย
เขาต้องดูของเราก่อนเลยพี่ว่าแบบกว่าจะปล่อยของให้หรืออะไรเงี้ยเอาพูดง่ายๆถ้าไม่ให้มีเงินจะฟาดอย่างเดียวเขาอาจจะต้องดูคนที่ซื้อไปด้วยหรือเปล่าว่า
ก็น่าจะนะ ใช่ คอลเลกชันเขาแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากให้มาหรือว่าเราก็สู้ราคาก็ไม่
อันเนี้ยกับอันเนี้ยอันไหนสูงกว่า
อ่า
เฟรมกับขาจาน
พอกัน
6 หลักเหมือนกัน
หกหลักที่ไม่ใช่เลขหนึ่ง
<laughs> เรียกได้ว่า6 หลักที่ไม่ใช่เลขหนึ่ง3 ดอคันนึงเลยนะ3ชิ้นกับ3 ดอเนี่ยคืออันนี้คือขาที่เขาขายปกติ
ใช่ที่ไม่ใช่ prototype
ตรงไหนพี่ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้มันจะปรับความยาวได้
เนี่ยเห็นเลย
อันนี้จะตายตัว
ตอนนั้นมันก็ไม่มีติ๊กเกอร์นี้ใช่ไหมพี่
ไม่มี
ไม่มีเนาะก็โล้นๆอย่างเงี้ยนะอันนี้คือตัวต้นแบบอันนี้คือตัวที่เขาทำมาขายแล้วคือตัวเนี่ยใบจานที่เอาไว้ขายทั่วไปกับอันนี้ตัว prototype นะครับเนี่ย ขนาดก็ต่างกัน
แล้วก็ต่างที่ชุดกะโหลกอีก
ตรงนี้ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่เพราะว่าอันนี้ชุดกะโหลกเขาจะทำมาใส่กับอันนี้เลย
โดยเฉพาะ
เฉพาะ
ใส่พวกนี้ไม่ได้ตอนที่เขาซื้อมาคือให้มาด้วย
ไม่ได้ มาอยู่แล้ว
ต้องมาด้วยกัน
ต้องมาด้วยกันถ้าไม่มาด้วย
ถ้าแยกมานี่เหี้ยเลยใช่ป่ะ
ถ้าไม่มีก็คือเฮีย
<laughs> ถ้าแยกมานี่เหี้ยเลยใช่ป่ะ
ถูกต้องนะ
แบบภาษาบ้านๆเราเลยพี่คือเหี้ยเลยใช่ไหม
ใช่
ถ้าไอ้เหี้ยฝรั่งนั่นแกล้งมาชิบหายเลย
ถ้าแม่งขายขาไม้ขายชุดกะโหลกแยกนี่เฮียเลย
จริงครับพี่อ้าวถ้ายูอยากได้จะไปประกอบยูเอามาอีกค่ากะโหลกแล้วกะโหลกนี้ก็เอาไว้ใส่กับอย่างนี้อย่างเดียว
ใช่
ใส่กับขาอื่นก็ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้ก็คือมันเป็นล็อกของมันเห็นป่ะเกลียวมันจะเนี่ย
โอ้โห อ่าฮะ ครับ
ดูมันก็จะใส่พอดีฝั่งหนูนะ
เคยประกอบไหมพี่คันนี้กับขานี่ยังไม่ออก
ยังไม่ได้ประกอบกำลังจะประกอบ
อันนี้ก็หมดในโหมดของ quadangle ไปแล้วกันกับขาจานตัวแรหนึ่งเดียวในโลก
น่าจะ
ใช้คำว่าน่าจะใครมีข้อมูลก็นี่มาอันนี้แหละที่เห็นในรูปเนี่ยแหละมาอยู่บ้านเรานะครับอันนี้คนเล่นถึงรู้เดี๋ยวไปดูอันอื่นกันต่อ จากอันนี้เสร็จมันก็มาตัวนี้
ใช่เจนเดียวกันแต่รู้สึกว่าอันนี้จะปีเก่ากว่า
อันนี้เก่ากว่าอันนี้
เพราะใหม่กว่า
วัสดุอันนี้ยังเป็นไทเทนอยู่ป่ะพี่หรือเป็นโคโมแล้ว
ตัวนี้ถ้าปีไทยเป็นโคโม
อันนี้เป็นไทเทนนี้เป็นโคโมแต่ว่าเนี่ยลักษณะการตัดท่ออะไรก็ยังเป็นทรง
ใช่ ใช่ ทรงเดียวกันเจนเดียวกัน
gen นี้อยู่ gen เดียวกันอยู่แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าตรงนี้ต่างกันไหม
มันจะใหญ่กว่าต่างกันนิดนึง
อันนี้ใหญ่กว่า
ใช่รายละเอียดนิดหน่อยอ่ะ
นิดๆหน่อยๆแต่คือโดยรวมทรงอ่ะเรียกเป็นทรง gen เลยยังอยู่ในประเภทเดียวกันอยู่ปีก็ไล่ๆใกล้เคียงกันอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะไป
เหมือนกัน เหมือนกัน ใช่
gen ถัดต่อไปจากอันนี้ใช่ไหมพี่อ่ะพอถัดจากเมื่อกี้นะครับจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมพี่
ถ้าเรียกง่ายๆก็เจนสองอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นตัวแรกเป็นเหล็กโคโม
gen 2 อย่างที่เห็นเมื่อกี้ตรงเนี้ยต่างกันแล้วตรงท่อที่มันตัดตรงนี้แล้วก็วัสดุเป็นโคโมแต่ตรงหน้าก็ยังคล้ายๆกันอยู่อันนี้ก็แน่นอนสีเดิมอันนี้เป็นทรงเดียวกันแต่ว่าต่างกันที่วัสดุถูกไหมพี่ต่างกันที่ตัวท่ออันนี้เนี่ยติ๊กเกอร์ก็บอกอยู่ว่าเป็นเรโนมันจะใหญ่กว่านี่ถ้าดูมุมนี้นี่เห็นไหม
ใช่โรงงานผลิต ใช่
เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมอันนี้จะต่างกว่าแค่ข้างหลังหรือว่าตรงนี้ด้วยพี่ที่ใหญ่กว่าตรงนี้พอๆกันนะ
ใช่ใช่ น่าจะพอกัน
แต่เนี่ยตรงเนี้ยเห็นชัดเจนตรงข้างหลังเนี่ยแต่คือทรงอะไรเนี่ยเหมือนกันหมดทุกอย่าง
ใช่ที่เห็นชัด อันนี้ก็น่าจะเล็กกว่านะ
ท่อนี้ด้วยเนอะท่อล่างนี้ด้วยเนอะแต่ว่าปีก็คือต่อๆกันมาอยู่ใน
ใช่ 82 83
2-3ประมาณนี้82 83
ใช่เพราะรุ่นนี้น่าจะมีถึง85
แต่ว่าที่เป็นสีเดิมแล้วก็หายากก็คือ2อันนี้อันนี้เป็นเรโนใช่ไหมพี่ใช่ป่ะ
อันนั้น85เรโน
หายากด้วยสีและโครเมียม
ใช่ ใช่
ถ้าเอาวันนี้
หลักหน่วย
หลักหน่วยหมายถึงว่า worldwide ใช่ไหมอันเนี้ยที่แบบคนเขาเอามาโพสต์ว่ามีไม่ไงว่ามีหลักฐานอ่ะมีรูปมีอะไรให้เห็นอ่ะ
ใช่ ใช่ หลักหน่วยถ้าเมืองไทยก็หลักหนึ่ง
บ้านพี่ก็มีสีเดียวอันนี้แล้วที่เป็นโครเมียมอย่างนี้อ่ะพี่
ใช่ ที่เมืองไทยไม่เห็นนะที่เป็นเดิมๆไม่เห็น
แล้ว worldwide อ่ะพี่มีเยอะไหมที่เป็นโครเมียม
ก็พอมีนะ
ถ้าเทียบโครเมียมกับอันนี้อันไหนเยอะกว่าโครเมียมเยอะกว่าอันนี้จะน้อยแต่มันคือสีออกครีมๆเนาะ
โครเมียมเยอะกว่า ใช่
สีกาแฟอ่ะ <laughs> มันสีกาแฟอย่างเงี้ย
PK ก็น้อยน้อยหมดทุกอย่าง
ใช่ไหมที่เป็นโทนเนี้ยผมว่ามันน้อยมากนะที่เป็นสีเดิมที่เป็นโทนเนี้ย
ใช่ ที่เห็นเยอะก็จะเป็นน้ำเงินดำขาว
คู่กับที่เป็นแบบสติ๊กเกอร์น้ำตาลอย่างเงี้ยผมว่ามันดูคลาสสิกดีอะสีเนี้ยส่วนมากจะเห็นทำเป็นสีแบบสีใหม่ที่เป็นโทนนี้นะ
ใช่
เยอะต่อจากเรโนนี่เป็นอันไหนต่อพี่
ฟรีตายสีเหลืองเนี่ย
แบบเล่นท่าและสีชมพูก็คือปีเดียวกันนะพี่ฟรีสไตล์เหมือนกัน
เหมือนกัน สีชมพู85อันนี้84
พอถัดจาก racing มาก็จะเป็นยุคของฟรีสไตล์แล้วแต่ว่า
ใช่
quad เขาก็ยังทำอยู่แสดงว่าพี่เก็บหมดไม่ใช่ว่าเก็บแต่ racing ที่เป็น quad เขาฟรีสไตล์ก็ยังเลือกอยู่ใส่อะไรไปคร่าวๆอันนี้จะขึ้นคันไปงานด้วยครับหรือว่าแค่ขึ้นมาเฉยๆอย่างนี้
ใช่ เก็บหมด ขึ้นไว้นานแล้ว
ขึ้นไปท่านี้นานแล้วใช่ไหมพี่
ท่านี้นานแล้วตั้งแต่ได้มาก็ท่านี้
แล้ววัสดุพอเป็นฟรีสไตล์มันเปลี่ยนไหมพี่
น่าจะเป็นเรโนเหมือนกัน
เหมือนเดิมแต่ว่าก็มีแบบส่วนต่างที่เอาไว้เล่นก็คือตรงนี้อ่ะ
ใช่ อันนี้
ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
ใช่ตะเกียบก็จะไม่เหมือนกันกับตัวเรซซิ่ง
อ่าฮะตะเกียบจะต่างจาก racing เพราะว่าใช้งานคนละประเภทแต่พูดง่ายๆแต่ตัวนี้อ่ะพี่
ตัวนี้เป็นของแต่งของแต่ง
ของแต่งเอามาใส่เฉยๆตรงนี้ด้วยนี่พี่ชาติส่วนต่าง
ใช่ใส่ quarter brake
ต่างๆที่เป็นฟรีสไตล์ฝั่งนี้ racing กับฟรีสไตล์จำนวนแล้วกันอันไหนเยอะกว่า
อ๋อ racing ต้องเยอะกว่าอยู่แล้วเพราะความนิยม
เยอะกว่า ยุคนั้นพอดี
ยุคนั้น racing มันเยอะกว่า
แล้วถ้าแบบการหามาสะสมอย่างเงี้ยฟรีสไตล์กับ
ฟรีสไตล์ก็เห็นน้อยนะ
ที่เป็น quad ใช่ไหมส่วนใหญ่ฟรีสไตล์ก็จะหนักไปทางแบรนด์ฟรีสไตล์ไปเลย
ใช่ ใช่
ฮาโลอะไรพวกนั้น GT อะไรไปเลยที่เป็น
ใช่
quad ก็น้อยยุคนั้นเลยมันก็น้อยใช่ไหมที่เป็นยุคของมันเลยยุคฟรีสไตล์
ก็น่าจะน้อยเพราะเขาคงจะต้องนิยมยี่ห้อที่เป็นฟรีสไตล์ไปเลย
ตรงโจทย์มากกว่าฟรีสไตล์มีกี่เฟรมพี่
ใช่ สามเฟรม
3เฟรม3สี
มีซ้ำสีเหลือง
3 สีเหลืองซ้ำ
อ๋อมีอันนั้นอีกทีเด็ดสีทองก็หายาก
สีทองนั้นปีไหนพี่
83
สีทองก็เป็นอีกสีหนึ่งใช่ไหมพี่ที่แบบ
ใช่
หาไม่ค่อยมีถ้าครีมอันเนี้ยกับทองอ่ะพี่
ครีม
ครีมน้อยกว่าทองมีกี่เฟรมพี่เฟรมเดียว
มีเฟรมเดียวมีเฟรมเดียวแต่เมืองนอกน่าจะเห็นอยู่สองเฟรมหรือสามเฟรมนะ
ที่เป็นทองเดิมรวมถึง PK ด้วย
PK ก็เยอะกว่าฮอต
ที่เป็นสีทองเดิม
เยอะกว่า
เยอะกว่า แล้วพอจบจากฟรีสไตล์มันไปต่อไหนป่ะพี่หรือว่ามัน
ต่อมันก็จะเป็น
จบของ
gen เนี้ยอันนี้เป็นยุค 90 แล้วแต่ก็ยังเป็น racing อยู่แต่มันก็จะเป็นทรงเดียวกันน่าจะเป็น
ขออนุญาตนะครับ อ๋อนี่เป็น racing
84 ไม่มีรูตรงเนี้ยแต่ทรงก็ทรงนี้เลย
อันนี้ก็คือเป็นเฟรม racing เหมือนกันแต่ว่าเป็นปีแบบใหม่ๆแล้ว
90
ยุค90แล้วก็จะเห็นว่ามี
เนี่ยแล้วก็ตะเกียบมันก็จะปั๊ม
ตะเกียบจะปั๊มตรงนี้แล้วแล้วก็มีรูร้อยสายเบรกใช่ไหมพี่
SE ใช่ ใช่
อันนี้เป็นโคโม 4130แล้วก็เก็บเหรอหรือว่ามันจังหวะได้มา
ใช่ เพราะมันสีเดิมอ่ะ
อ๋อ อันนี้คือสุดของมันแล้วใช่ไหมปีอ่ะ
มันก็
ของ gen มันอ่ะ
น่าจะสุดแล้วแหละ
ถ้าหลุดกว่านี้จะเป็นรถเข้าสู่โหมดรถใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้มันน่าจะเป็นในโรงงานที่ทำอเมริกาอยู่นะ
เรียกว่า gen สุดท้ายแล้วกันที่พี่เลือกจะเก็บด้วยปะ
ใช่
ก็คือถ้าหลุดไปจากนี้ก็ไม่เอาละ
ใช่ไม่มี
อันเนี้ยเราพูดในเรื่องของหมวดของ gen ว่าเป็นประมาณไหนที่แบบเป็น quad แต่จริงๆก็จะมีตรงนู้นขอแวะไปดูหน่อยนะพี่พวก gen จะซ้ำจากที่เราพูดกันตรงนั้นแต่ว่าเป็นอีกสีหนึ่งและส่วนใหญ่ก็ที่เห็นนะตรงนี้นะอย่างที่บอกจะมีป้ายก็คือ
ใช่
NOS ตั้งแต่ยุคนั้นมีมูลค่าหมดนะฮะที่เห็นตรงนี้แพ็กเกจตรงนี้นี่คือ gen เดียวกัน
อืม ใช่แต่เป็น
แต่ว่าเป็น NOS หมดเลย
NOS หมดเลยไม่เคยประกอบ หมดเลยทุกนี้ NOS หมดเลย
ตรงนี้คือ NOS หมดเลย
ใช่คอร์สเป็น
เย็ดเค
NOS หมดเลย
ถ้าพูดได้ง่ายได้เป็นผู้หญิงก็คือยังซิงอยู่นะฮะยังไม่เคยโดนจระบียัดเข้าไปตรงกะโหลกมาก่อนไม่เคยประกอบเลยแล้วคิดว่าจะเก็บไว้แบบนี้
เก็บไว้แบบนี้แหละ
อันไหนที่มันเป็น NOS พี่ก็จะไม่ประกอบ
ก็น่าจะไม่ประกอบแต่อาจจะประกอบคันนี้เพราะชอบ
สีนี้
ใช่หายากเหมือนกัน
สีเดียวในบ้านด้วยใช่ไหมที่เป็นสีนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่
แล้วโดยทั่วไปมันเยอะไหมพี่
น้อยนะ
ที่เป็นสีเดิม
น้อยน้อยมาก
อันนี้ baby blue ที่พี่บอกอันนี้คือ
ถูกต้อง
baby blue ถ้าน้ำเงินจะน้ำเงินไปเลย
ใช่
ถ้าฟ้าจะเป็นอย่างนี้ baby blue มีออกไปมั่งไหมพี่หมายถึงว่าแบบ
ก็มีน้ำเงินออกไปเฟรมหนึ่งแดงเฟรมหนึ่งว่าตีมันแบบว่า
บางทีก็เอามาแล้ว
สวยน้อยสุดสวยน้อยสุดเลือกมาก่อน
บางทีเอามาแบบซ้ำกันแต่ว่าเอามาดูว่าไหนมันน่าเก็บมากกว่าอันไหนไม่ใช่ก็ดีดออกที่เป็นสีเดิมนะพี่มันมีที่พี่ยังไม่มีอีกไหมที่เขาทำมาอันนี้ผมไม่ทราบเลยว่ามันทำสีเดิมส้ม
อ่าฮะ ใช่ น่าจะเหลือส้มอย่างเดียว เคยมีแล้วขายไป
เอาแล้วทำไมขายอ่ะ
ขายไปนานแล้วนะตอนนั้นที่มาครั้งนั้นน่ะ
อ๋อคือส้มอันนั้น
ใช่ตอนนั้นส้มเดิม
โอ้ยอันนั้นก็นานแล้วนะ
ใช่ขายไปไง
แต่ตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่าจะเก็บ
ก็กะว่าจะเก็บคันเดียวสีน้ำเงินไปมาตั้งหลักไม่ทันแล้ว
บานปลาย
ตั้งไม่ทันแล้วว่าจะต้องเอาอันนี้
<laughs> นึกออกแล้วที่ใส่อะไรดำๆอะพี่สีส้มอันนั้นโหไม่ค่อยเจอเลยนะ
อ่าใช่ ใช่น้อยน้อย
แสดงว่าถ้ามีสีส้มมาพี่ก็เอาพร้อมเข้ากลุ่ม
อ้าว ถูกต้อง
พอได้ส้มมานี่ครบเลยไหม
ก็น่าจะครบแล้วแหละ
ที่มันเป็นสีเดิมที่โรงงานผลิตมาตอนนั้นครบเลย
ใช่ น่าจะไม่เหลือเลยนะ
ปกติ BMX จะเป็นล้อ 20 นิ้ว จริงๆมันก็มีไซส์อื่นอีก 24 กับ 26 อะไรเงี้ยซึ่งพี่แอมก็แอบเก็บไปด้วยอาจจะไม่ใช่ SE ทั้งหมดแต่ว่าเป็นแบรนด์หายากแล้วก็แบรนด์อินดี้ในยุคนั้นเหมือนกันอันนี้เป็น 24 หมดเลย
ใช่
มีอะไรบ้างพี่
อันนั้นก็เน็ตอิน24
สีเดิมแน่นอน
ใช่ SE
SE อันนี้
แล้วก็ฮาร์ด24ในแนวโปร24โครเมียมเดิม
Hut นี่ก็ Racing ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ racing 24หน้าปีอันนี้ปีอะยุคแรกอะเพราะว่าท่อหน้าติ๊กเกอร์มันจะเป็นอีกแบบโรงงานเทเชอร์
24ด้วยความที่รถมันน้อยโดยปริยายอยู่แล้วถ้าเทียบกับ20พอยิ่งเป็นแบรนด์อย่างนี้ยิ่งน้อยไปใหญ่เลยเนี่ยอย่าง
ใช่
เนโปเนี่ย
ใช่
แทบจะไม่มีเลยมั้งน้อยเลยใช่ไหมพี่
หลักสิบอ่ะ
อันนี้แบบ worldwide นะที่เราพูดกันนี่คือ worldwide นะไม่ใช่ในประเทศเรานะ
ไปดูได้แต่ใน museum มันก็มีอยู่หลักฐานน่ะ
เนี่ยแบรนด์เนี้ย National Pro เนี่ยก็มันเป็นแบรนด์อินดี้อยู่แล้ว
มันก็เป็นแบรนด์ที่โปรเน็กไงโปรเน็กมันก็มาทำ frame ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะจากที่ทำคอ
ทำพวกคอพวกอย่างเงี้ย
ทำอะไรพวกนี้
ก็ลองมาทำ frame ของตัวเองอะไรของตัวเอง
แต่ด้วยแบบอาจจะไม่ได้รับความนิยมเหมือนพวก SE อะไรอย่างนี้ไปได้มายังไงเลยพวกนี้พี่
ใช่ ก็เจอก็ซื้อก็
เจอก็ซื้อหมด
ส่องไปเจอตรงไหนก็ซื้อตรงนั้น
อันนี้ได้มาก่อนพวกนี้หรือว่าเก็บไว้นานแล้วอย่าง
เก็บพอๆกันบางทีก็โดนพ่วงไงช่วยซื้ออันนี้ด้วย
สมมติอยากจะเอาอันนี้อ่ะพวกนี้ไปด้วยไหนๆก็มาแล้วขี้เกียจเก็บแล้วไหนๆก็จะเอา
ช่วยซื้ออันนี้หน่อย แต่ส่วนมากพวกนี้มาก็จะได้มาครบชุดนะมีแฮนด์มีอะไรพวกนี้ครบหมดไงแฮนด์มันก็จะเล็กกว่านิดนึงแค่นั้นเองที่เหลือมันก็เหมือนกันมีต่างกันแค่ล้อกับยาง
ไถ่กันได้หมดแค่ล้อแต่ยังไม่เห็นล้อ24ของพี่เลยหรือว่าเก็บไว้อยู่
ล้อกับยาง มีบ้าง มี
มีบ้างคือถ้าจะประกอบมีของหมดแหละ
บ้าง ใช่
เห็นเป็นตู้กระจกธรรมดาแต่ก็ไม่ธรรมดาของที่มาอยู่ในบ้านนี่แล้วไม่ธรรมดาแน่นอนไม่เคยผ่านตาหรือจับมาก่อนเลยครับที่พี่ถืออยู่ <laughs> มันคืออะไรครับพี่
มันคือคอสตุ๊ด prototype
สตุ๊ดมันประมาณปีไหนพี่
ไม่แน่ใจนะว่า8ต้นหรือ8กลางๆอะไรเงี้ย
ไม่เคยเจอ
ใช่มันจะมี
มันยุคนั้นมันไม่ฮิตด้วยหรือเปล่าหรือว่ามัน
มันแบบเหมือนแบบแบรนด์อินดี้อะทำเนาะเหมือนอารมณ์ดุมอย่างเงี้ย SST
น้อย แบรนด์อินดี้ อัน เนี้ยยังเคยเห็นจากที่พี่โชว์พี่อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่อะถ้าตามปกติคนเล่นกันก็จะเป็นแบบไม่คอทับ
ใช่ อเมริกา
neck ก็ Pro Neck
ใช่
Redline อะไรอย่างงี้หรือถ้าจะเป็นดุมก็จะเป็นแบบซูซี่ทั่วไปนะเต็มที่ก็โปรไฟล์ฟิลวูดอะไรอย่างงี้ส่วนใหญ่พี่จะเอาอะไรให้มันเข้ากับ frame ด้วยใช่ไหมถ้าเกิดจะประกอบให้มันไปในทางเดียวกัน
ใช่ใช่
gen ปี
ใกล้ๆกันอย่างเงี้ย
โทนสีอะไรอย่างนั้นให้มันไม่ได้แบบจับใส่มั่วอะไรอย่างนั้นจากที่สังเกตนะอันนี้คือมันเป็นคู่ของมันไหนพี่หน้าหลังหรือว่าพี่จับให้มันยี่ห้อเดียวกันเป็นหน้ากับหลังเฉยๆโหไอเนี้ยไม่เคยเห็น
อ่า ใช่ ใช่ครับหน้าหลัง ยี่ห้อเดียว
<laughs> ไม่เคยได้จับถ้าไม่มาบ้านนี้ก็คงไม่ได้จับหรือไม่ก็ไปเห็นอีกทีที่งานอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่พี่หยิบมานี้คือ
ฟรีตาย SST ฟรีตายเป็น quarter brake ใส่
เป็น freestyle quarter brake ใส่รถฮัท
hutch hutch Trickstar
ทิกสตาร์
แต่อันเนี้ยมันจะมาถ้าใส่ hutch ก็ส่วนมากก็เป็นดุมบางทีก็เป็นดุมหน้า hutch มันจะขายแยกขายดุมหลังเดียว
ไม่ค่อยเจอเลยด้านยุคมันก็น้อยได้ไหม
น้อยมากณวันนี้ก็น้อยมากน่าจะมี
น้อย คันที่จะใส่
ไม่ถึง100คู่ไม่ถึง50คู่อ่ะเนี่ย
อะไรแบบนี้ ในบ้านเราหรือในทั่วโลก
ทั่วโลก
เย็ดเค ไม่เคยเห็นจริง
อันรุ่นนี้น่าจะ ไม่ถึง20คู่อะแต่ยิ่งเป็นสีนี่แม่งแบบโหมหาโหด
ๆนี่เป็นบุ ญมือมากเลยเนี่ยปกติจับเต็มที่Sunshine Profile Feelwood ก็หรูแล้วเนี่ย Racing กับฟรีสไตล์อันไหนจะ
ใช่ มันก็พอกัน
ราคาพอกันด้วยความที่มันอินดี้เหมือนกัน
ใช่ เพราะว่าฝรั่งก็จีบเรื่อยเลยดุมสองอันเนี้ย
พี่มีอยู่กี่คู่
มีสี่คู่ Racing มี gen หนึ่งสองคู่แล้วก็ gen สองคู่หนึ่งแล้วก็มีฟรีสไตล์คู่หนึ่ง
ถ้ามีของมาราคาได้
ก็จังหวะก็ซื้อ
แน่นอนจริงของแท้
เดี๋ยวให้ดูของแปลก
เคยทักมาขอเขาซื้ออันนี้แต่ไม่มีตังค์ซื้อแล้วจะใส่อันอื่นแทนแล้วของแปลกอันนี้เป็นรถมินิใช่ไหมพี่สตุ๊ดเล็กมากเลยอ่ะ
สตุ๊ด ใช่ ใส่กับรถมินิ
เพราะปกติจะเป็นคอยฮิตก็ Suntour Redline Pro Next หรือไม่ก็ทับเน็กเลยพวกนี้อันนี้อะไรอีกครับพี่
นี่ก็ สไลด์นอต
ไม่ใช่สไลด์ล้างจานนะฮะสไลด์นะฮะ
นอตนะ
อันไหนแพงกว่า
อันนั้นนี่
อันนั้น
แพงกว่าเยอะ
แต่อันนี้มันนอตนะ
อันนี้สองคู่อันนั้น
คู่เดียวไม่ถึงด้วยมั้งที่บ้านเราก็ไม่เคยเล่นด้วยอะไรพวกนี้ใช่ไหมพี่ส่วนใหญ่จะอย่างที่บอกจะฮิตอีกแบบหนึ่งนี่ขนาดแค่ตู้เดียวนะตู้กระจกยังมีแบบอะไรให้พูดเยอะเลย
ใช่
ที่มาในวันนี้ส่วนหนึ่งก็คือเดี๋ยวทางกลุ่ม OS BMX นะครับกลุ่มคนที่เล่นอะไรประมาณนี้รวมถึงผมด้วยเนี่ยจะมี meeting กันผมเชื่อว่าพี่ไม่เอาไปหมดหรอกถ้าเอาไปหมดเนี่ยขนวันนั้นน่าจะต้องจ้าง6ล้อหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องเลือกคนมาขนด้วยแหละคงไม่ปล่อยให้ใครขนไปง่ายๆถ้าต้องเลือกจริงๆอ่ะพี่วันงานคนที่จะไปเนี่ยจะได้เห็นคันไหนครับพี่คันที่มันประกอบเป็นคันอยู่แล้วหรือว่าเอาคันที่ไม่เคยไปออก
ก็น่าจะเป็นคันนี้
เพราะว่ามันก็มาแล้วส่วนหนึ่งถ้าเกิดไม่มีงานจะประกอบไหมเห็นผมเห็นคันนี้เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกมาหลายรอบนะ
ก็น่าจะประกอบอะแต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่
แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะได้ทำให้มันของนี่ครบคันหมดแล้ว
ใช่ หาก่อน
หาก่อนมีแหละแต่หาก่อนมันจะเหมือนในรูปเลยไหมคันเนี้ย
แต่หาไม่เจอ ไม่เหมือนเพราะว่ามันคนละสีกันได้ประมาณคล้ายๆ
นิดนึงคล้ายๆขา
กลิ่นอายกลิ่นอาย
prototype เนี่ยใส่แน่แต่อย่างอื่นก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันคันเดียวอ่ะพี่อีกคันนึงเลือกไว้ยังครับ
ใช่ เลือกไว้แล้วแต่ยังไม่รู้ว่าจะคัน
เลือกไว้แล้ว
อาจจะเป็นคอสหรืออาจจะเป็นยี่ห้ออื่น
ผมก็แอบไปลุ้นด้วยว่าพี่เขาจะเอาคันไหนไปแล้วก็อยากจะเห็นคันนี้ขึ้นคันครบๆด้วยเดี๋ยวรอดูแล้วกันถ้าใครอยากจะเห็นคนที่เขาเล่นประมาณนี้นะครับ Old School BMX เดี๋ยววันที่16นี้นะครับผมที่เซียรังสิตลานชั้น2นะครับไปดูกันงานเริ่มตั้งแต่ห้างเปิดไปเดินเล่นดูของในนั้นได้แต่ถ้ามาตรงชั้น2เนี่ยจะเจอ BMX พวกนี้แต่ว่าเขาเรียกว่าหลากหลายกว่านี้มีหมดทุกประเภททั้งรถไทยรถนอกรถญี่ปุ่น
ใช่ ฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์ทั้งโชว์ทั้งประกวดไทยแบบว่าเห็นคลิปนี้แล้วแบบอยากไปดูอยากไปศึกษาก็ไปงานนี้ผมว่าครบถ้วนเลยสำหรับคนที่สนใจไปได้ครับถ้าไม่ได้ไปลงทะเบียนกับเขาไปเดินดูเนี่ยก็ฟรีอยู่แล้วเผื่อใครไปแล้วแบบอยากจะอุดหนุนเสื้อหรืออะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวทางงานเรามีขายก็ไปเดินดูได้ครับผมสำหรับใครที่ลงทะเบียนไว้แล้วพวกแก๊งๆโอตากูทั้งหลายที่ดูอยู่ก็เดี๋ยวไปเจอกันวันนั้นนะครับผมก็เอารถกันไปเยอะๆแล้วกันนานๆจะมีงาน
16 ปี
16 ปีทั้งทีนี่เขาเล่นกันมาเป็น10 ปีนะครับผมอันนี้แล้วแต่ละคนเนี่ยบอกเลยที่เล่นพวกนี้ก็จะอายุขึ้นเรื่อยๆแล้วนะมาเจอกันหน่อยแล้วกันเราไม่ได้มีบรรยากาศอย่างนี้นานแล้วนะพี่เนาะด้วยโควิดด้วยอะไรด้วยมาดูรถมาพูดคุยกันฝากไปด้วยกับวันอาทิตย์นี้ OS BMX ครบรอบ16 ปีนะครับผมไปเจอกันได้
นี่นะนี่นะ ไม่มีนี่นะอ่ะ
ของนอกจากมาถ่ายงานแล้วมาเอาของให้ลูกพี่ครับพี่ยัดฝากเอาของครับซื้อกับพี่แอมไว้
นี่ครับ
นี่ฮะแฮน SE
SE นะครับของแท้นะครับ ไม่มีบ้านนี้ไม่มีแฮนด์ร่วม
เออ อันนี้นะยัด
ดูรูปได้ดูรูปได้
แฮน SE อันนี้นะ อ่ะ นี่ไงกูถึงมาถ่ายนี่ไงแกได้มาได้ไงนี่ไง